เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้กับผมนะครับ NongNgui นะฮะ สำหรับคอนเซปต์คลิปเรายังเหมือนเดิมนะครับผมกูไม่ใส่ intro แล้วไม่ใส่เฮียด้วยไม่เน้นความสวยงามคลิป เน้นแจกระบบโอเคเดี๋ยวเราไปดูระบบกันนะครับที่วันที่เราจะแจกกันวันนี้นะครับเป็นระบบ ChatRanks นะครับผสมกับอืม anti-spam ใช่ใช่ใช่ ซึ่งมาดูกันดีกว่าว่า ChatRanks ของเรานะครับเป็นยังไงนะครับซึ่ง ผมได้แก้อะไรหลายๆอย่างเนาะจริงๆอ่ะเราสามารถใส่ scoreboard level ได้เหมือนกันแต่ว่าผมไม่ได้ใส่มานะครับเนื่องจากว่า มันมันผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยในที่เอา add-on นี้ไปคงไม่ได้ทำแค่ระบบ เอ็ม เอ็ม โอ อย่างเดียวหรอก ยังไงก็ต้องมีอันอื่นมาด้วยผมก็เลยเอาเป็นแบบเบื้องต้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวเวอร์ชันสองนะครับจะมาอีกทีเนาะเดี๋ยวผมจะใส่เป็นเลเวลห้าแล้วกันแต่ตอนนี้เอาเวอร์ชันแรกกันไปก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งสามารถใส่ฉายาได้เนาะซึ่งไม่เห็นใครทำนะ จะใส่กิลแทนก็ได้นะครับแต่ว่าเขียนแบบนี้โอเควิธีใส่ rank นะครับก็ rank เลย rank นะครับเป็นยศเนาะก็พิมพ์ตามที่ผมอันนี้ไปเลย โอเคอันนี้คือ anti-spam นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้กันดีขนาดนั้นนะ กันได้แต่ว่าไม่ได้กันดีมาก ซึ่งมันยังมีบั๊กอยู่หน่อยๆเห็นปะว่าเราพิมพ์รัวๆเนี่ย ผมว่าจะไปใส่เพิ่มอยู่อีกทีแต่น่าจะมีเวอร์ชันเวอร์ชันประมาณเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจหลักการของมันเหมือนกัน นะครับ อืม ยังไม่หายอีกเหรอ โอเคเดี๋ยวเรา ขอ เดี๋ยวผมขอนี้ก่อนนะกัน สัตว์พิมพ์ผิดแป๊บนึง เออถ้าขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับเนื่องจากว่ามันติดอะเนาะ ไม่ทำคลิปนานด้วยลืมเออ อืมโอเคน่าจะหายละ โอเคปกติเห็นไหมครับก็จะมีแอดมินขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงฉายาด้านขวาเนาะ โอเคพอมันหายไปก็แสดงว่ามันนี่แหละ อืม ส่วนวิธีการใส่ฉายานะครับก็ทับ tag นะครับ at s เฮ้ยไม่ใช่ พิมพ์ผิดพิมพ์ผิด ก็วิธีมันมันจะเอาตัวล่าสุดนะครับที่เราใส่ tag ลงไปเนาะ เห็นปะ แต่แรกเป็นแอดมินใช่ไหมแต่ถ้าเราใส่ tag ล่าสุดลงไปเนี่ยเป็นคำว่า staff นะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นคำว่า staff ทันทีเนาะโอเค เห็นปะ อ่า ต่อไปนะครับ อืมการใส่ฉายาเนาะผมจะ เขียนคำว่า nick แทนนะครับผมเนื่องจากว่าผมก็ไม่รู้ว่าคำว่าฉายาฉายามันใช้คำว่า tag แล้วมันซ้ำไง มันซ้ำกับตัว JavaScript ที่ผมเขียนมันก็เลยต้องเป็น tag เออต้องเป็น nick แทนนะครับ nick แล้วก็ตามด้วย ที่เราจะเขียนมา ผมจะเขียนเป็นมหาเศรษฐีแล้วกัน มหา เศรษฐี โอเค ครับ นี่ เรามาพิมพ์กัน ดีครับ เห็นปะเนี่ยเราก็ได้ฉายามาแล้วเนี่ย เป็นไง ระบบเจ๋งใช่ไหม เดี๋ยวผมจะแจกวันนี้เนี่ย อ่า เดี๋ยว description ถ้าใครสงสัยนะครับ ว่าทำไมเสียงมันไม่ตรงครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ กูอัดคลิปแยกแล้วก็มาอัดเสียงอีกที โอเค เดี๋ยว วี สอง จะมาวันไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวก็แจกตอนนั้น แต่ว่าเวลาว่างอัดคลิปมันน้อยมากเลย เดี๋ยวผมสักหน่อยผมจะฝากลิงก์ Discord ไว้นะครับสำหรับคนที่อยากได้ระบบใหม่ๆก่อนเนาะ เพราะว่าผมขี้เกียจทำคลิป YouTube แล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับผมท่านผู้ชมนะครับ ทุกคนที่มาถึงตอนนี้เนาะ โอเคครับ บ๊ายบาย